กราบสวัสดีฮะยินดีต้อนรับสู่ MGspace Channel วันนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact กับคลิปที่เพื่อนๆรอคอย เอ้ย คลิปที่ผมรอคอยต่างหากกับน้อง Eula ที่เข้ามาในวันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วในตู้อธิษฐานตัวละครแบบ limited ซึ่งน้อง Eula เนี่ยมาพร้อมกับตัวละครที่เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะมีครบอยู่แล้ว ตัวละครสามตัวละครเนี้ยจะทำให้น้อง Eula เนี่ยเร่งความสามารถได้อย่างมาก อย่างเช่นซิงชิวเนี่ยเมื่อเปิดเจ้าตัว Rain Sword เนี่ย combo กับ Eula ทำให้ติดสถานะแช่แข็ง และซินหยางที่มีเอฟเฟกต์ในการ buff เรื่องกายภาพ ตรงนี้ถือว่าเป็นอะไรที่แจ๋วมากๆ พร้อมกับดาบใหม่อย่าง Song of Broken Pride เจ้าดาบตัวนี้มีความสามารถที่พูดได้เลยว่าเหมาะกับสายกายภาพอย่างยิ่ง ซึ่งเพื่อนๆไม่ควรจะพลาดณตอนนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันเลย ก่อนอื่นเราจะไปตามคอนเซปต์ของ MGspace เลย โดยการที่ว่าเราจะไปเปิดตรงบอส ก่อนอื่นขอชาร์จเรื่องความเหนียวเหน็บหน่อย โอเค เราจะลุยกันเลย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไปเดี๋ยวเราไปสุ่มกัน โดยเทคนิคนี้ผมทำมาหลายรอบและมันค่อนข้างที่จะดีสำหรับการเปิดตัวละครห้าดาว โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ผมเปิดไปถ้าคาดการจะไม่ผิดนะ ผมเปิดไปทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด ครั้งไปแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ครั้ง ห้าสิบแปด เลย ว่าเรทมันจะออกไปเท่าไหร่ แล้วเจ้าดาบเนี่ย รู้สึกว่าผมเปิดไม่ได้เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะ โอเค ผมเปิดไปทั้งหมด หก ห้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง โอ้โห ค่อนข้างที่อาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่ง เพื่อไม่ให้การเสียเวลา เดี๋ยวเราสุ่มกันเลยกับ สิบ ครั้งแรก เราจะสุ่มไปไวและเราจะไปเข้าในการปั้นตัวละครกันเลย อือหือไม่ออก ไอ้ตายเหอะ เอออยากให้น้อง Eula ออกไวๆ เพราะว่าผมอยากได้น้อง Eula ซี หนึ่ง โอ้ยซิงชิวมีแล้ว ไม่ เฮ้ย เพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวผมจะต้องเสียเยอะ ไม่ เดี๋ยวเราสุ่มต่อเลย เพราะว่าเราจะต้องการ ซี หนึ่ง จึงไม่เป็นไรที่ขัดใจ อย่าหลุด rate นะ คือก่อนหน้านี้ผมสุ่มได้น้องหูเถาไปแล้ว จึงมีโอกาสที่จะหลุด rate ไปตัวละครอื่นๆมากๆ มากๆ ใจใจไม่ค่อยดี ลุ้นเลย เอ้ย ไอ้ตายเถอะ เสียงแหบเสียงแห้ง พูดถึงเสียงแหบเนี่ยก่อนหน้านี้ผมได้ทำคลิปไปประมาณสักสามคลิป เลยเกิดอาการที่ว่าคอมันแบบมีปัญหาอักเสบอะ ก็เลยส่งผลให้ผมไม่ได้มีคลิปลงในช่วงที่ผ่านมา อันนี้ต้องออกแล้วล่ะ อือหือ น้อง Eula ไหม น้อง Eula ไหม เออ เออ ไม่หลุด rate นะ อือสุดยอด น้อง Eula ไม่หลุด rate มาแล้ว Eula หนึ่งตัว <gasps> ลุ้นลุ้นใจแทบแย่เดี๋ยวเราไปสุ่มเจ้าดาบ Song of Broken Pine กันต่อเพราะว่าการที่ว่า จะมีโผล่มาอีกตัวเนี่ยไม่มี ถ้าเราสุ่มน้อง Eula ไปเลยแล้วเกิดหลุด rate เจ้าดาบเนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้ผมเคยมีประวัติในตอนที่เราสุ่มรู้สึกจะไม่ผิดนะเป็นตัวละครเซียวแล้วผมมัวแต่สุ่มเซียวไม่พอที่จะเป็นอาวุธแล้วก็ออกมาเป็นเจ้าดาบเขียวไฮมาเดลโอ้จบเลยอ่ะเดี๋ยวสุ่มอาวุธต่อกันเลยดูดิอาวุธจะได้เทไหมไม่ได้ฮะ มีโฮโย ผมเป็นคนดีนะ <laughs> ไม่ใช่ให้ให้ตายเหอะโหเราใช้ความเป็นคนดีไม่ได้นะเราอย่าทำตัวแบบเราเป็นคนดีเราเป็นคนดีเราเราเป็นคนดี <laughs> ไม่เหน็บแนมไม่พูดอะไรที่มันส่อเสียดละกัน โอเคเมื่อกี้ยูราได้เท่าไหร่ผมจำไม่ค่อยได้รีบสุ่มสิบสิบไปตลอดโอเคอันนี้น่าจะเป็นครั้งที่ประมาณสัก ห้าสิบและห้าสิบกว่าเพราะเราสุ่มไปประมาณสามสิบ นิดๆโอเครวมกันไปยังไม่ออกฮะ ปกติเรทอาวุธเนี่ยจะออกไม่เกินประมาณหกสิบห้าเดี๋ยวช่วงต่อไปผมกดสิบทีแล้วถ้ามันยังไม่ออกก็คงจะต้องทำการสุ่มแบบทีละขั้นทีละขั้น ทีละขั้นทีละขั้น โอเคตอนนี้เราใช้ไปทั้งหมดหกสิบแล้วเรามาดูอันนี้จะออกไหมไม่ออกฮะอือหือคลิปนี้ไม่อยากให้ยาวเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปอัพเจ้าตัวตัวละครและอาวุธอีก มาเราต่อเราต่อเฮ้ยเหลือให้ไปสุ่มน้อง Eula อีกซีนึงเถอะไม่ได้ไม่ได้อย่านาน อืมผมพูดเลยนะไม่อยากหมดเยอะเพราะว่าตัวละครหน้าที่จะเข้าเนี่ยไม่ใช่น้องคีนะตัวถัดไปจากน้องคีเนี่ยอ่าผม spoil เลยชื่อคาซึฮะหรือคาซูฮะแล้วแต่เราจะเลือก ตัวเนี้ยเป็นตัวละครธาตุลมที่พูดได้เลยว่า combo โคตรจะดีโดยลักษณะ skill เนี่ยอ่ามาแล้วมาไหมเจ้าดาบอย่าเอาเป็นอัลฟาเรียนะ โคตร โคตรเจ็บ เอาไงดีวะเนี่ย ผมมั่นใจว่าดาบสำคัญกว่าตัวละครคือไอ้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็สำคัญแหละแต่ว่าดาบค่อนข้างที่จะสำคัญกว่าดังนั้นผมจะไปอย่างเร็วโอ้โหแม่งหลุดหลุด rate มากคือมันมีแล้วด้วยล่ะไอเนี่ย อ้ายไปไกลนี้ยี่สิบละ ไม่รู้ไม่ได้นับของเก่าด้วยอ่ะยาวๆไปเลย ไม่ออกไม่ออกโอ้ยแย่แย่ดาบใหญ่นี้ไม่เอาโอ้ยเครียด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 เลย ไม่ไม่ โอ้ย เมื่อกี้ถ้าปิดเกมนี้ Eula ได้แล้วเนี่ยโอ้โหสงสัยไพมดเจมที่เหลือน่าจะไปแล้วนะ โอ้ยไม่ได้นะขอดาบเถอะ วันนี้ไปเท่าไหร่เลยเนี่ย ไม่รู้อ่ะอ่ะสิบทีก็สิบทีไม่รู้ไปเท่าไหร่แล้วไม่ออกด้วยเว้ย โอ้ คือพอมันออกไอ้นั้นเสร็จแล้วเราก็เวอร์เวอร์ไปหน่อยโอเคขอดาบเถอะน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 ะ ขอร้องเอาดาบมาก่อนคือ Eula ซี หนึ่งก็เดี๋ยวไว้ เก็บนอกรอบก็ได้คือดาบมันสำคัญสุดแล้ว โอ้ my god มีเฮโยอย่าทำอย่างนี้สิมีเฮโยมาแล้วมีเฮโยขอดาบเถอะดาบดาบอย่าอย่าซ้ำเอออือหือ <laughs> ได้ดาบแล้วเว้ยได้ดาบแล้วเว้ยป่ะเดี๋ยวเรากลับไปสุ่มหาน้องยูรา โห ถ้าแบบตอนเนี้ยเรามีหนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหมเราได้ของทองมาทั้งหมดสาม เราเหลืออีกยี่สิบสองเดี๋ยวผมยอมเป๊หมดเลยแล้วกันเพื่อน้องยูราเดี๋ยวคาซึฮะเนี่ยไปตะเวนนอกรอบเอาแล้วกัน <laughs> โอ้ยแม่งเย้ย โอ้ยคลิปนี้เสียเวลาเลยนึกว่าจะสุ่มไวๆอะยูรายังไงก็หมดคาซึฮะยังไงก็ต่อต่อ เฮ้ยมาต่อยูราหรือเปล่ายูรายูรายูราอ้าวลืมไปมันยังไม่ได้ออกมันไม่ได้อันเดียว ยูราขอยูราใจสั่นแล้วยูรายูรายูรา เพื่อนๆขอบคุณมากๆที่ติดตามผมมาณตอนนี้สุดท้ายในหนึ่งร้อยห้าสิบผมก็ได้ตามเป้าหมายคือยูรา ซี หนึ่ง พร้อมกับดาบเจ้า Song of Broken Pine โบเกนโบเกนโบเกนสุดยอดเลย อืม โอเคเหลือสองอัน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเก็บไว้รอบหน้าแล้วกันตอนนี้ค่อนข้างที่จะ perfect มากโอเคตอนนี้ก็คงจะพูดว่าการสุ่มที่บอสของ MGspace ก็ยังเป็นในส่วนของที่ว่า มันยังใช้ได้อยู่จึงไม่เป็นอะไรเอ้ยน้องการบีจะตายละกลางโลกก่อน โอเคเดี๋ยวเราขอวาร์ปไปที่เมืองมอนสเตอร์กันเลยดีกว่าแล้วเราไปอัพเจ้าตัวอาวุธและตัวละครกัน เอาละครับตอนนี้เราก็วาร์ปมาที่มอนสเตอร์อย่างรวดเร็วทันใจจริงๆอ่ะมันแค่แป๊บเดียวเองเดี๋ยวเราก็ไปดูว่ายูราเนี่ยตัว character หน้าตาเป็นยังไงซึ่งผมก็คงจะได้เห็นมานานแล้วเพราะว่า leak แม่งโคตรจะเยอะเลยไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราจะเริ่มอัพเลเวลของยูราแบบรวดเร็วทันใจอันนี้ขอ speed นิดนึงจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเพื่อนๆ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเริ่มอันนี้ผมเตรียมไว้พร้อมหมดแล้ว โอเคฮะเราก็อัพเจ้าตัวตัวละครยูราเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้คือเต็มแล้วเดี๋ยวเราต่อไปก็จะเป็นการอัพอาวุธเจ้าอาวุธนี้ขอเปลี่ยนเป็นเจ้า Song of Broken Pie ก่อน Broken of Broken เดี๋ยวเราอัพแบบ speed รวดเร็วเลย โอ้ยมันกดทีละอันแม่งนาน โอ้ยพอจะเต็มโอ้ย โอเคฮะการอัพด่านนี่มันช้าซะเหลือเกินเดี๋ยวผมขอ part ไปตอนอัพเสร็จเลยละกัน โอเคครับกว่าจะอัพเต็มเลเวลเก้าสิบค่อนข้างที่จะกินระยะเวลาโคตรจะนานตอนนี้ก็อัพเต็มเรียบร้อยแล้วต่อไปเป็น artifact artifact ที่ผมใส่กับน้อง Eula เนี่ยจะเป็นกายภาพเน้นๆถึงแม้ว่า ตัวนี้จะออฟไม่ได้ดีอะไรเลยเพราะ หาไม่ได้จริงๆผมพยายามจะหาแล้วล่ะอันนี้ผมใส่กับน้องรูมีนไว้เดี๋ยวเรามาดู status หรือว่าเจ้าตัวค่าสถานะเนี่ยเราจะบวกอะไรมาไว้บ้าง แป๊บหนึ่งนะครับ อดใจรอแป๊บหนึ่งเราจะเสร็จแล้วหาน้องรูมีนก่อน ตอนนี้เราก็ใส่เจ้าตัว Pale Flame ทั้งหมดสี่ชิ้นค่อนข้างที่จะดูดีซะเหลือเกิน สถานะรวมมีพลังโจมตีแค่ สองพันสองร้อย อันนี้ต้องไปหา artifact เสริมอีกเยอะแยะ แล้วรายละเอียดเนี่ยมีอัตราคริ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ความแรงคริ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดสอง เพราะว่าผมหา artifact อัตราคริไม่ได้เลยมันมีน้อยมากๆแล้วความแรงคริเนี่ยผมก็เลย drop ลงเพราะเอาเจ้าตัว artifact อัตราคริใส่แทนเดี๋ยวเราเอาน้อง Eula เนี่ยมาโชว์ตัวกันสักหน่อยดีกว่า ก่อนอื่นลืมไปเลยกลุ่มดาวกับกลุ่มดาวแรกโดยการที่ว่าเมื่อใช้ท่า Ice Tide Vortex เนี่ยจะบวกโบนัสความเสียหายกายภาพ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หก วิ ตัวนี้จะขึ้นอยู่กับเจ้า Grim Heart ยิ่ง Grim Heart เยอะเจ้าโบนัสความเสียหายจะยืดระยะเวลาได้นานขึ้นก็คือสี่วิใช้สี่วิใช้ตัวนี้ก็บวกกันเป็นสิบสองวินาทียิ่งใช้ต่อเนื่องสามครั้งได้รวดเร็วมากๆจะเป็นสิบแปดโอกาสที่จะทำอย่างนั้นได้โคตรจะน้อยมากๆถ้าไม่ใช่ท่า Glacial Illumination ณตรงนี้เดี๋ยวผมจะเอาน้อง Eula เนี่ยไปลองทดสอบ showcase ดูละกันว่าน้อง Eula เนี่ยจะเล่นได้ดีขนาดไหนและมีความสามารถที่เพื่อนๆควรจะปลดหรือว่าควรจะเอาน้อง Eula เข้ามาครอบครองหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้ MGspace ก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับการอัพพรสวรรค์ของผมค่อนข้างที่จะเก็บได้น้อยดังนั้นการอัพพรสวรรค์มันจึงไม่ได้เยอะแยะมากมายสำหรับคลิปนี้ MGspace ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าหวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับ Channel ของเรา See you again บ๊ายบาย
モラクス、すべてのケリをつける時だ。
いざ、わめきなさい。へい。よっ、よっ、結束せよ。目には目を。へい。
粉々よ。砕け散れ。はっ。それ。早く。
岩山八九。
わめきなさい。それ。
大地の
結束せよ。
静まらぬ。
よっ。ジャッジメント。
堅如盤石。今こそ全ての怨嗟を払う時なり。
わめきなさい。
天理チョーク。岩山八九。
砕け散れ。走行のオン。それ。はっ。結束せよ。へい。よっ。ふっ。よっ。わめきなさい。はっ。風よ。私にこ、粉々よ。はっ。
晴らす。
岩山八九。わめきなさい。それ。よっ。それ。目には目を。ふっ。はっ。
この地が貴様らの墓場となる。
岩山八九。いざ。
しかとその身に受けるがよい。
粉々よ。よっ。よっ。ふっ。それ。そこ。結束せよ。わめきなさい。よっ。難攻不落。よっ。憲兵、恩を立つ。はっ。へい。ふっ。結束せよ。よっ。それ。ジャッジメント。
ほら、くせ。